สวยแพงทุกย่างก้าวครับ รองเท้าส้นสูงหัวแหลม สามจุดห้า นิ้ว ใส่แล้วขาดูเรียว match ง่ายทุกลุคครับ PalettePairs รองเท้าส้นสูงหัวแหลม สามจุดห้า นิ้ว สวยแพงทรงเลิศใส่แล้วขาดูเรียวยาว รองเท้าส้นสูงหัวแหลม สามจุดห้า นิ้วนี้ พร้อมที่จะให้สาวๆ คนสวยทุกท่านได้มั่นใจในทุกการก้าวเดินไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่หรูหรา แต่ใส่สบายน้ำหนักเบากันลื่นและทนทานสุดๆ จะลุคไหนก็เอาอยู่ คุณสมบัติเด่นครับก็หนังนิ่มพิเศษครับใส่สบายนุ่มนิ่มทั้งด้านนอกและก็ด้านในนะครับ โดนน้ำได้ไม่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 ถลอกง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะครับ ทรงสวยเสริมขาเรียว ใส่แล้วดูสูงเพรียว เป๊ะทุกมุมครับ สันกรวยสุดมั่นคงครับเดินสบายไม่เมื่อยครับ match กับทุกลุคนะครับ จะลุคทางการหรือว่าวันชิวๆก็รอดนะครับ โอกาสไหนก็ใส่ได้ครับ ไปทำงานไปประชุมเข้าออฟฟิศนะครับ ใส่ออกงานรับปริญญาเป็นเจ้าสาวหรือว่าเพื่อนเจ้าสาวก็ได้นะครับ match กับชุดไทยหรือใส่ เที่ยววันหยุดนะครับ สีสีสุดปังนะครับ ก็มีด้วยมีสีดำนะครับ สีพื้นฐานที่สาวๆควรมีติดตู้ไว้ รอดทุกสถานการณ์นะครับ สีนูดสีที่ฮิตสุดช่วยให้ขาดูยาวเรียวสวยสุดๆนะครับ สีชมพูลูกลูกคุณนะครับ ใส่แล้วดูแพงเหมาะกับเจ้าสาวหรือว่าหรือว่าสาวหวานนะครับ สีทองก็โทนสวยแพงใส่ออกงานชุดไทยหรือ match กับลุคหรูได้ง่ายนะครับ ไซส์ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ครับ ใส่ไซส์ปกติหน้าเท้าแคบลดหนึ่งไซส์นะครับ คลิกดูรายละเอียดรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว